คุณมีวิธีส่งต่อความสุขให้กันแบบไหนบ้าง วันนี้ผมจะมาโชว์แบบของผมครับ ความสุขอาจไม่ได้หมายถึงของขวัญราคาแพง ไม่ใช่ดอกไม้ช่อใหญ่ หรือบางทีมันอาจไม่ได้หมายถึงเงินทองหรือสิ่งของอะไรเลยก็ได้ แต่ความสุขอาจเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นรอยยิ้ม หรืออะไรที่จะเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้เปลี่ยนมุมมองของชีวิตให้ไปสู่วันใหม่ที่ดีๆ แค่นี้ก็เป็นความสุขเล็กๆ อันล้ำค่าที่เราสามารถส่งต่อให้กันได้แล้วล่ะครับ เอาละครับ ผมส่งต่อความสุขในแบบของผมแล้ว แล้วคุณล่ะครับ ไปเลย